ำหรับกระดูกสันหลังคดของคนไข้รายนี้นะครับ ก็มาด้วยกระดูกสันหลังคดที่บริเวณกระดูกช่วงอกต่อระดับช่วงเอว ซึ่งมุมในการคดของกระดูกสันหลังของน้องเนี่ยเริ่มต้นจากมุมที่ทำองศาค่อนข้างมาก คือประมาณ สี่สิบห้า องศา ช่วงแรกที่คนไข้มาตรวจพบว่ามุมตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว จึงได้มีการส่งตรวจเพิ่มเติมนะครับ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มว่ากระดูกคดที่บริเวณกระดูกสันหลังช่วงนี้มันมีความคดที่ตำแหน่งอื่นเนี่ยมากน้อยเพียงใด และมีความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการหาสาเหตุนะครับว่าสาเหตุที่คดจากตรงนี้เนี่ยมาจากโรคอื่นๆได้หรือไม่ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการประเมินเรื่องของการเจริญเติบโตของคนไข้ เนื่องจากน้องเป็นเด็กที่กำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ เราต้องทำการประเมินให้แน่ใจก่อนว่าการเจริญเติบโตของน้องเนี่ยมาเลยพ้นจุดสูงสุดของการเจริญเติบโตแล้ว ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำการผ่าตัด เนื่องจากหลังจากนี้ไปแล้วกระดูกสันหลังจะไม่ได้มีการเจริญเติบโตมากขึ้นอย่างมากนะครับ ทำให้ผลการรักษาเนี่ยได้ผลดีและไม่กลับมาเป็นซ้ำครับ